วันนี้นะคะเป็นเป็นเรื่องราวที่จะมาพูดถึง คนที่เขาประสบความสำเร็จมันก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยู่ๆทำได้ได้เลยอะไรเงี้ยแต่เขาก็ผ่านความล้มเหลวผ่านจุดที่เรียกว่าเอ้ยมัน มันพัง บางคนล้มละลายบางคนบริษัทเจ๊ง คือแล้วเขาก็เริ่มต้นใหม่ได้ทุกๆครั้งมันมัน มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้จากคนที่เขาสำเร็จนะคะแล้ววันนี้ ก็จะเป็นบทเรียนบทเรียนหนึ่งนะคะจากความล้มเหลวของคนที่เขาประสบความสำเร็จระดับโลกถ้าพูดถึงบิลเกตเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักแต่วันนี้เราจะมาโอจะมาแชร์ให้ฟังมาเล่าสู่กันฟังว่าวิกว่าบิลเกตเขาจะสร้างบริษัท Microsoft ที่ใหญ่โต ขึ้นมาได้ขนาดนี้เนี่ยเขาผ่านอะไรมาบ้างนะคะ ในบทความนี้นะคะเป็นบทความของ The Briefcase นะคะ ชื่อบทความว่าบทเรียนจากความล้มเหลวของคนที่ประสบความสำเร็จ ถ้าเราเป็นหนึ่งคนที่ลงมือทำอะไรสักอย่างที่สำคัญต่อชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือเป็นการทำธุรกิจของตัวเองซึ่งในโลกนี้ค่ะมันไม่มีอะไรที่มันแน่นอน ไม่ใช่ว่าทำแล้วปุ๊บมันก็จะสำเร็จเลยเราอาจจะต้องพบเจอกับปัญหาอุปสรรคหรือความล้มเหลวอย่างไม่ทันตั้งตัวก็เป็นได้นะคะอย่างการถูกไล่ออกหรือว่าธุรกิจของเราประสบปัญหา อย่างหนักจนทำให้แบบต้องปิดตัวลง แต่คำถามสำคัญคือ ถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้เราจะสามารถกลับมายืนขึ้นอีกครั้งได้อย่างไร ได้อย่างไรอย่างไรเอ๊ะทำไมชอบพูดอย่างไง แน่นอนค่ะว่าความล้มเหลวนะมันไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งทุกคนต่างก็มีโอกาสที่จะทำผิดพลาดในชีวิตของตัวเองที่นำไปสู่ความล้มเหลวกันทั้งนั้นนะคะต่อให้คนคนนั้นนะคะจะเป็น ซี อี โอ ระดับโลกก็ตามในเมื่อทุกคนนะมีโอกาสเจอกับความล้มเหลวแต่ ทำไมบางคนถึงสามารถก้าวผ่านมันไปได้ แต่บางคนกลับยังคงนั่งเสียใจอยู่ที่มุมห้องแล้วไม่ทำอะไรเลย เพราะความผิดพลาดและความล้มเหลวนั้นนะคะคือทางผ่านไปสู่ความสำเร็จนั่นเองค่ะและเมื่อเราเจอกับความล้มเหลวแล้วต้องถามตัวเองว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้าง ดังนั้นนะเรามาลองดูตัวอย่างความล้มเหลวของ ซี อี โอ ระดับโลกกันเลยดีกว่าค่ะว่าพวกเขามีวิธีการคิดและวิธีการก้าวผ่านความล้มเหลวต่างๆได้อย่างไร วันนี้นะคะจากบทความนี้นะคะเขาก็ได้หยิบยกเอา ตัวอย่างการก้าวผ่านความล้มเหลวของคนนี้เลยค่ะบิล เกตของเรานั่นเองนะคะและพอล แอลเลนนะคะซึ่งเป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทผลิตและพัฒนาซอฟต์แวร์รายใหญ่ของโลกนะคะอย่าง Microsoft นะใครแบบไม่รู้จัก Microsoft นี่ไม่ได้เลยนะคะอาณาจักร Microsoft นะที่พวกเขาสร้างมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยสามารถการันตีได้ว่าพวกเขาคือสองในบุคคลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งระดับโลกเลยทีเดียวแต่รู้หรือเปล่าคะว่า ก่อนที่จะมีการตอกเสาเข็ม Microsoft ขึ้นมาเนี่ย แล้วก็กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกนั้นนะคะพวกเขาเคยล้มเหลวกับธุรกิจมาก่อน โดยบิล เกตส์และ ในวัย สิบเจ็ด ปีนะคะและพอล เอลเลนนะคะในวัย สิบเก้า เขาได้ร่วมกันก่อตั้งแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า Traf-O-Data ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่เก็บข้อมูลการจราจรบนถนนและส่งข้อมูลดังกล่าวให้กับวิศวกรจราจรแต่สุดท้ายค่ะแพลตฟอร์มดังกล่าวค่ะก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จตามที่พวกเขาคาดหวังไว้เนื่องจากโมเดลธุรกิจของพวกเขานั้นไม่มีความชัดเจนไม่ได้มีการวางแผนมาอย่างดีและไม่ได้ทำการสำรวจตลาดมาก่อน จึงทำให้พวกเขาต้องขาดทุนกว่า หนึ่งแสน บาทนะคะซึ่งถือเป็นเงินที่ค่อนข้างมากเลยนะคะในสมัยนั้นแล้วก็ถือว่ามากสำหรับคนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ สุดท้ายค่ะพวกเขาก็ต้องล้มเลิกกิจการ Traf-O-Data ไปในที่สุดค่ะ แต่แทนที่ทั้งสองค่ะจะรู้สึกท้อและผิดหวังจากความล้มเหลวในครั้งนี้แต่พวกเขากลับได้เรียนรู้ถึงความผิดพลาดในครั้งแรก ที่ไม่ได้วางแผนมาอย่างดีพอด้วยเหตุนี้ค่ะจึงทำให้พวกเขาเนี่ยได้เริ่มต้นก่อตั้งบริษัทใหม่ที่มีชื่อว่า Microsoft โดยการนำเอาความล้มเหลวและข้อผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้นมาเป็นบทเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารหรือการวางโมเดลธุรกิจ และที่สำคัญกว่านั้นนะก็คือความล้มเหลวจาก Traf-O-Data ทำให้พวกเขาเนี่ยได้เรียนรู้ถึงการทำงานของ Microprocessor ในการประมวลผลข้อมูลทางคณิตศาสตร์และตรรกศาสตร์ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาซอฟต์แวร์ Microsoft เลยนะคะ ความผิดพลาดดังกล่าวของพวกเขาเนี่ยค่ะ นำมาซึ่งเมล็ดพันธุ์ชั้นเยี่ยมที่จะทำให้พวกเขาสามารถเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้ ถึงแม้ว่าจะล้มเหลวมาสักกี่ครั้งก็ตามนะคะซึ่งเมล็ดพันธุ์นั้นก็คือ Microsoft นั่นเองค่ะ คนต่อมาค่ะเรามาฟังคนต่อมากัน อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจไม่แพ้กันนั่นก็คือ Nick Woodman นะคะผู้ก่อตั้งบริษัท GoPro อันนี้เคยได้ยินกันไหมคะกล้อง GoPro นะโดย Nick Woodman เนี่ยก็เหมือนกับคนอื่นๆทั่วๆไปค่ะที่อยากจะทำธุรกิจของตัวเองมากกว่าการเป็นลูกจ้าง หลังจากที่เขาสำเร็จการศึกษาแล้วนะ เขาก็ได้ก่อตั้งเว็บไซต์ empoweral dot com ซึ่งเป็นเว็บไซต์ขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ราคาถูกค่ะ แต่ว่าเว็บไซต์นั้นนะคะ ก็ไม่ประสบความสำเร็จตามที่เขาคาดหวังไว้ หลังจากที่ล้มเหลวในครั้งแรกค่ะ เขาก็ไม่ได้มานั่งมัวแต่แบบเสียใจ หรือว่าเสียเวลาจมอยู่กับความเสียใจกับความล้มเหลว แล้วได้ทำการก่อตั้งบริษัทการตลาดที่มีชื่อว่า Funback ไม่ต้องแปลกใจค่ะ ถ้าเราจะไม่คุ้นกับชื่อบริษัทดังกล่าวทั้งสองแห่งเลยนะคะ เพราะบริษัททั้งสองแห่ง ก็ล้มเหลวก่อนที่จะเป็นที่รู้จักเสียอีกค่ะ คือล้มเหลวสอง สองครั้งเลยสำหรับนิค วูดแมนนะคะ หลังจากที่เขาล้มเหลวมาแล้วสองครั้ง เขาจึงตัดสินใจค่ะที่จะหยุดพักทุกอย่างไว้ชั่วคราวค่ะ และออกเดินทางไปเที่ยวที่ออสเตรเลียและอินโดนีเซีย และแล้วนะคะ ไอเดียการทำธุรกิจครั้งที่สามก็ผุดขึ้นมาจากการที่เขากำลังโต้คลื่นอยู่นะคะ โดยเขาคิดว่าถ้าทำกล้องที่มันสามารถ ใช้ได้สะดวกแม้ว่าจะอยู่บนกระดานโต้คลื่น หรือบนร่มชูชีพได้ก็คงจะดีไม่น้อย ซึ่งนอกจากคุณภาพของรูปและวิดีโอจะต้องคมชัดแล้ว ตัวกล้องก็จะต้องมีความทนทานอีกด้วย ด้วยแรงกายและแรงใจที่ล้นหลามนี่แหละค่ะ ทำให้เขานะคะตัดสินใจเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากใช้เวลาออกแบบประมาณ สอง ปี กล้อง GoPro ก็ออกสู่ตลาดและก็ได้รับความนิยมมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้นะคะ คู่แข่งก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งจากบริษัทสัญชาติจีน ที่สามารถผลิตกล้องแบบเดียวกันได้ แล้วราคาก็ถูกกว่า แต่ถ้าถามถึงคุณภาพแล้วเนี่ย ก็เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็จะพูดถึง GoPro มากกว่าอย่างอื่นแน่นอนนะคะ โดยที่คุณนิค วูดแมนนะคะก็เคยกล่าวเอาไว้ว่า ผมหยุดคิดถึงวิธีการหาไอเดียธุรกิจต่างๆ แต่จะไปคิดเกี่ยวกับความหลงใหลในสิ่งที่กำลังทำอยู่แทน เขาไม่ได้คิดถึงว่าเขาต้องการที่จะทำเพื่อให้ได้รายได้ แต่ว่ามันเป็น passion ของเขา มันเป็นความหลงใหลของเขาที่เขาจะทำ แล้วไอ้สิ่งสิ่งนี้นะคะ passion ค่ะ มันจะช่วยผลักดันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราตั้งใจจะทำมันประสบความสำเร็จได้นะคะ จากประโยคนี้นี่เองนะคะ ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมเขาสิ่งที่เขาหลงใหลอย่างการทำกล้องบันทึกวิดีโอที่ทนทานเนี่ย จึงมีคุณภาพและประสบความสำเร็จอย่างมากมายมหาศาลเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตดีๆนะทั้งสามคนเนี่ยก็มีสิ่งที่เหมือนกันอยู่หนึ่งอย่างนั่นก็คือความกระหายอยากที่จะประสบความสำเร็จ ต่อให้พวกเขานะจะล้มเหลวสักกี่ครั้งนะคะ ความกระหายของพวกเขา จะทำให้ขาของพวกเขาเนี่ยมีแรงที่จะลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่ง มันเป็นปกติค่ะที่เราจะต้องมีความรู้สึกเสียใจกับความล้มเหลว เอ่อ แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรที่จะก้าวข้ามความล้มเหลวเหล่านั้น ถึงแม้ว่ามันอาจจะยาก แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำไม่ได้ คนที่ประสบความสำเร็จนะคะ กับคนที่อยู่จุดเดิมเนี่ย ก็จะแตกต่างกันตรงที่คนที่สำเร็จเนี่ย เขาจะมีแรงพอที่จะลุกขึ้นจากความล้มเหลวเสมอ ไม่ว่าจะล้มกี่ครั้ง ในขณะที่คนที่ยังจมอยู่กับอดีตที่มันผิดพลาด ไม่สามารถก้าวผ่านความล้มเหลวไปได้เลย เกิดจากความกลัว ไม่กล้านะคะ ที่สำคัญค่ะ คือคนสำเร็จเนี่ยจะถามตัวเองทุกครั้งค่ะว่า เวลาพบเจอกับความล้มเหลวเนี่ย เขาได้เรียนรู้อะไรกับความล้มเหลวครั้งนี้บ้าง เขาถึงบอกว่า ถ้าเจอความล้มเหลวหรือความผิดพลาด ให้เรียนรู้ปรับเปลี่ยนแล้วไปต่อ นี่คือหลักการของคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ขอปิดท้ายนะคะ ด้วยคาถาที่จะทำให้เราเนี่ยอาจจะกล้านะคะ มีความกล้าที่จะลุกขึ้นสู้นะคะ แล้วก็ไม่กลัวความล้มเหลวอีกเลย นั่นก็คือ โยโล เขาบอกอย่างนี้นะ บทความนี้นะ Y O L O หรือว่า you only live once นั่นเองนะคะ ดังนั้นเมื่อเรามีแค่ชีวิตเดียว เราเลือกค่ะ เรามีสองทางเลือกคือเลือกที่จะสู้ แล้วทุ่มหมดหน้าตักเลย หรือเลือกที่จะหยุดแล้วใช้ชีวิตเดิมๆ ก็สุดท้ายค่ะ ขึ้นอยู่ที่เราค่ะ เลือกว่าจะเป็นแบบไหน วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ